And you have to understand, what I'm doing is good for the United States. It's also going to be good for Mexico. We want to have a very stable, very solid Mexico.
ครับนายโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐให้สัมภาษณ์กับ
When is construction begin?
สถานี โทรทัศน์ ABC
As soon as we can, as soon as we can physically do it, we're
ยืนยันถึง ความมั่นใจในการลงนามคำสั่งพิเศษ
Months?
ของประธานาธิบดีสหรัฐหรือ Executive Order เพื่อสร้างกำแพงกั้นแนวชายแดนสหรัฐและเม็กซิโกที่จะส่งผลดีต่อทั้งสองประเทศรวมทั้งความมั่นคงตามแนวชายแดนของสหรัฐครับ
If they secured the border, people wouldn't be dying on our ranch.
เจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ในรัฐแอริโซนาริมชายแดนเม็กซิโกเห็นด้วยกับการสร้างแนวกำแพงเขายังบอกด้วยว่าต่อไปก็คงไม่มีคนเข้าเมืองผิดกฎหมายต้องมาเสียชีวิตกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุทางตอนใต้ของอเมริกาอีกต่อไป ขณะที่บาทหลวงแรนดี้เมเยอร์ผู้สนับสนุนสิทธิของคนเข้าเมืองบอกว่า
This wall signifies a lack of respect for
การสร้างกำแพงเปรียบ เสมือนการไร้ความ เคารพต่อประเทศเพื่อนบ้าน
our neighbors and people that we should
และชาว อเมริกันควรจะหันมาสวมกอดผู้คนเหล่านั้น
be embracing and building bridges towards.
ด้วยการสร้างสะพานเชื่อมสัมพันธ์กันมากกว่า นโยบายที่แข็งกร้าวต่อคนเข้าเมืองของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำให้ผู้เข้าเมืองที่ไม่มีเอกสารในหลายรัฐพยายามรวมกลุ่มหาคำปรึกษาจากองค์กรช่วยเหลือเพื่อเรียนรู้การเตรียมตัวในยามที่ต้องเผชิญกับเจ้าหน้าที่
Trump has a lot of power, and I think that scares a lot of us.
Really, these organizations are trying to make it difficult for law enforcement to actually determine who has a right to be here and who doesn't, for the purposes of obstructing immigration law enforcement.
อย่างไรก็ตามมีหลายเมืองในสหรัฐที่มีความพร้อมและมีแผนที่จะเปิดรับผู้อพยพเข้าเมืองมาอาศัยในสหรัฐ
We saw refugee resettlement as an opportunity not only to do the right thing, the compassionate and humanitarian thing,
คุณคริสโตเฟอร์
but also from a very self-serving perspective as a community,
รอรั สนายกเทศมนตรีเมืองรัตแลนด์ในรัฐเวอร์มอนต์มีแผนเตรียมเปิดรับผู้อพยพกว่า
provide
100 คนจากซีเรียเขาบอกว่าแผนการช่วย
population growth
เหลือนอกจากจะเป็นโอกาสในทำสิ่งที่ถูกต้องและแสดงความเห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์แล้วยังคาดหวังว่ากลุ่มผู้อพยพจะสามารถตั้งรกรากและเข้าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนด้วยการช่วยงานในส่วนที่ต้องการได้ในอนาคต
to fill our jobs.
แต่แผนการรับผู้อพยพเหล่านั้นอาจจะต้องล่าช้าออกไปหลังการประกาศคำสั่งพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับ ผมพินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ